อ่า สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปนะฮะ ซี บี สี่ร้อย นะครับ คันนี้ปี เก้าสี่ นะครับ คันนี้ อ่า สีก็พอได้นะฮะ สภาพสวยนะฮะ รถ นี่นะครับ ปี เก้าสี่ เครื่องดีมากนะครับ คันนี้เครื่องเงียบมาก สีก็มีร่องรอยนะฮะ อ่า เรามาดูกันนะครับ เครื่องเย็นๆนะฮะ เครื่องเย็นๆนะครับ อ่า เรามาดูกัน อ่า เครื่องเงียบๆนะฮะ เครื่องดีมากคันนี้ นี่นะฮะ เครื่องเงียบนะครับ เครื่องดีมากคันนี้ เรือนไม้มันสั่นอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คันนี้ขายนะฮะ ติดตามได้ที่ Facebook โก้ Rider นะครับ หรือ YouTube นะฮะ โก้ Rider Bike Shop นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้